何？お前はもう死んでいる。
เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาลง rank กับยอนนะครับ ซึ่งID นี้ประมาณ110 กว่าดาวนะ แล้วก็ฝั่งเรามีแข็งแกร่ง2คนเว้ย แต่ฝั่งตรงข้ามครับ เห็นชื่อลาวิลป่ะ บุรีรัมย์เฟิร์สวันจุดจุดจุด ใช่ตัวจริงไหมเพื่อนๆ คือ ปกติเขามีจุดไหมอะแต่คืออันนี้มันก็เป็นแบบว่า rank 100กว่าดาวแล้วไง มันไม่น่าจะมีตัวปลอมนะครับ มันน่าจะเป็นตัวจริงนะครับผม แต่ผมไม่รู้มั่นใจไม่มั่นใจเหมือนกัน ต้องหลังจบเกมถึงจะไปเช็คได้นะครับ ว่าตัวจริงตัวปลอมนะครับผม เพราะว่า ปกติชื่อไม่มีจุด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 นะ แต่ไม่มั่นใจครับผมเขาอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาวันนี้เล่นยอนครับมาแรงเหลือเกินช่วงนี้ เล่นเซตนี้เลยนะผม คือต้องพูดตรงๆว่าผมอะเล่นยอนไม่มีฟอสเคปไม่เก่งเว้ย คือถ้าสมมุติว่าผมไปออกโอมิอาร์มไทยฟอสเคปอะผมจะรู้สึกว่าผมเล่นแบบ ไม่ได้อะเล่นไม่ได้อะ <laughs> คือผมต้องออกฟอสเคปนะครับผมเวลาผมเล่นยอนนะครับ ก็มา เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า สู้กับเฟิร์สวันเป็นยังไง ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่พูดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวหลังจบเกมก็ไปเช็คเอา โอเคก็ แท็กกลางนะครับผม ให้ซาต้ามาเดินกับเรานะ เขาเป็นตีมี่เลี้ยง เฟิร์สวันเล่นลาวิวป่า คือตีมี่เนี่ยมันก็ หลุดก็ต้องพลิกมานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่พอเวลาตีมี่หลุดอะป่ามันก็จะเป็น carry ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า คือถ้าสมมุติว่าให้ตีมี่มายืนเลนมันก็คงแบบว่าไม่ค่อยเก่งเท่าเอาป่าเป็น carry แล้วก็ฟาร์มเดินกับป่าดีกว่าใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามเป็นไอ้นี่นะ fighter ข้าง2เลนเลย มา ยอนนี่เป็นตัวหนึ่งที่สู้ตีมี่ได้นะครับ เหมือนกับว่ายอนอะสู้ใน comp แบบนี้ได้ เพราะว่าพอเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นตีมี่ปุ๊บ แล้วเขาเป็น carry ป่า มันจะเหมือนกับว่าไม่มีป่าล้วงเราแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ยิง ใจเย็นๆก่อน ช่วงนี้ยอน มาแรงแต่ก็ต้องรอประมาณมีดับขี้นะครับ เฮ้ย ดึงโดนเฉย <laughs> งง ผมยังตกใจเลยว่าดึงโดนได้ยังไง โอเค มา มีแก๊กมาแล้วก็อุ่นใจนี่ครับผม คือยอนมันก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะเวลามีแก๊กนะครับ เอาดึงโดนอีกแบบนี้ โอ้ดูสวยจัด เรารูด เอาเด้เฮ้ยแต่เฟิร์สวันหายว่ะ ป่าเขาหายนะ เห็นปะ หายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผม ขอเคลียร์คลิปชุดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปช่วยกลางนะครับผม เอาได้วะ ได้วะเฟิร์สวันตายวะ รูด ป้อมรูด ulti จะฮิวใช่ไหม เราตัดฮิวไปก่อนเลยนะครับผม เพื่อว่าเอาโถเว้ยไอ้ยามากันเต็มเลยอุ้ยดูสวยลูดก่อนเราเพนโอ้โหไม่รอดว่ะเป็นลม โอ้แล้วไม่มีใครมาเลยเพื่อนๆ เฮ้ยคีล่ามัน <laughs> คีล่าไม่มาแกล้งเลยเหรอวะเพื่อนโอ้โห เสียใจว่ะเมื่อกี้ถ้าสมมติคีล่ามาหรือว่าเมดมานี่ เอาเวรกรรมมาแบบนี้เอาเฮ้ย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  โอ้โอ้ช็อตโง่ครับผมเอา ปีกตกปีกตกเอ้ยเฟิร์สวันรอดแล้วว่าอย่างนั้นน่ะ เอาตกอีกเอายังไง ได้เอาเวรกรรมครับลาวิวแม่งได้คิวรัวๆเอาดึงไม่โดนอีกโอ้โห โอ้ยแล้วไอ้คีล่านี่คือแบบ ไม่มาจริงๆว่ะ โอเคตอนนี้ต้องรีบขึ้นเป็นดาบคีให้ได้นะครับ คือถ้ายอนอะไม่มีดาบคีนี่คือมันก็ไม่เก่งนะครับผม คือมันยอนเนี่ยมันจะเล่นได้จริงๆอ่ะก็ต่อเมื่อมีดาบโอ้ยดึงสวยว่ะโอ้ไอ้แก๊กนี่ดึงแม่นนะแก๊กแข็งแกร่งเนี่ย เอาเรื่องนะรูด เพนก่อนไหมเพื่อนโอ้โหไอ้แก๊กโดนจับว่ะ น่าจะรอดอยู่นะครับสวยอยู่ รูดไปหนึ่งทีมา โอ้ยตีมี่มันชุบ ลิงยิง ฟิลเดอร์ซันใส่ตีมี่สวยจัดเอามาเฟิร์สวัน ผมเพนก่อนครับผมสปินก่อนแล้วครับไม่อยู่แล้ว อุ้ยฝั่งเราจะตายหมดเลยว่ะ โอเคเราได้ ค่า2ตาย2นะครับถือว่ายัง ทรงๆอยู่ แต่ผมว่าเฟิร์สวันแม่งรวยว่ะ อ่ะได้ดาบคิวแล้วโอ้โหเงิน 4,400 เฟิร์สวันเงิน 4,400 ผม 2,800 อ่ะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอเคมา กันกลางก่อนนะครับ ตอนนี้อันเลนแข็งแกร่งก็ ยังยืนเลนแข็งอยู่นะอันเลนแข็งแกร่งนะครับ แต่แก๊กนี่ก็ค่อนข้างดึงได้น่าประทับใจนะเขาดึงค่อนข้างแม่นเลยนะเว้ยเอาจริงๆอะถ้าดูแบบว่าจากการดึงหลายๆครั้งนะครับเขาดึงใช้ได้เลยอะ แต่ตอนนี้เฟิร์สวันอุ้ย อ้าวตีมี่เข้ามาแบบนี้แก๊กจัดการมัน ยืลูดอ้าวมีชุบใช่ไหมเรากดท่าหนึ่งวางไปก่อนเลยมาแล้วว่ะเฮ้ยตีมี่มันพลาดว่ะ โอ้แต่โอ้โห เงินเขาเยอะชิบเป่งเลยว่ะ โอเคมา ดูให้เราเดินตามแก๊กนะครับ เดินตามแก๊กไม่มีใครฆ่าเราได้โอ้เอ้ยแก๊กดึงอย่างแม่นเลยจริงๆเอาเรื่องว่ะ โอเค ด้านบนต้องไปกันไหมเนี่ยไปกันก่อนดีกว่านะครับผม โอ้ยเฟิร์สวันโผล่ด้านบนแล้ว ผมว่ายังไงก็กันไม่ได้นะครับต้องปล่อยแตกว่ะด้านบน โอ้โหเงิน 6,200 ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย โอ้โห ยังไงสปินหนีก่อนโอ้เกือบตาย เอา ยิงโอ้ย โอ้โหเขายังฆ่าเราได้กวะ โอ้พลังของเงินไงผมบอกเลย เมื่อกี้เห็นได้เลยว่าเขา 6,500 นะ ลาวิวอ่ะ ด้านบนด้านบน คือเขาเงินเร็วมากเว้ยแล้วแบบว่า อำนาจของเงินอยู่กับลาวิวเพื่อนๆคือมันยากนะครับผมมันต้องเราต้องฟาร์มสู้อ่ะจริงๆขอคีปนะตัวนี้ ได้สลิงสติงมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นฟอสเคปนะครับผม เอาว่ะถ้าได้ฟอสเคปผมว่ามีสิทธิ์ชนะด้วยเกมเนี้ยผมบอกเลยคือ ฝั่งเรามันก็ ตัวล้วงมีอยู่แต่ฝั่งเขาไม่มีตัวล้วงเท่าไหร่นะครับตัวล้วงเขาไม่ค่อยมีเลยนะ มันเป็นแบบโอเมนพวกนี้นะครับผม แถม mage ก็เป็นวีล่าด้วยอ่ะผมว่าถ้าได้ฟอสเคปมีลุ้นอยู่นะครับ ว่า ผมจะได้รูดฟรีเยอะอยู่ ก่อนตายอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้แก๊กดูดโอ้ดึงสวยดูดสวยจัดโอ้ยรูดฟรีอีสปอร์ตอีมีชุบโอ้โหเอาเก็บงานไปครับเพื่อนเอาสวยจัดว่ะ ลูดโอ้ยไฟวันโอ้โหเอาดิลูด <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ผมเมื่อกี้ต้องยกเครดิตให้แก๊กจริงๆอ่ะ ดูสวยมาก โอเคผมน่าจะได้ป้องกลางนะครับผมซอยฟรีและกลาง ไม่เอาดีกว่าเสี่ยงเกิน โอเมนมารับแล้ว ผมก็ไม่กล้าไปนะครับต่อให้แบบว่าเขาตายสี่ผมก็ไม่กล้านะเพราะว่า ดูจากแมปเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่มีทีมเราอยู่ข้างๆผมเลยนะครับผมไม่เสี่ยงนะ ถ้าโดนล็อกมาผมก็ตายนะครับผมไม่คุ้มอ่ะ เฮ้ยคีล่ามันไป อยู่บนแมปเห็นปะ ดูเหมือนว่าฟอร์เรนจะมาตรงนี้นะฟอร์เรน คีล่าเข้าหลังฟอร์เรนเร็ว เขาไม่เข้าอ่ะ ตรงกลางโดนแล้วว่ะสปรินต์ไปเลยเพื่อนไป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 โอ้โหดึงสวย เอ้ยเฟิร์สวัน ไม่ไหวหรอกเอ้ยโอ้โหเอานี่ก่อนครับ นี่ก่อนเลยวิอ้าวได้ฟอร์เคปมาแล้ว ลูด เรามีฟอร์เคปลูด <laughs> เฮ้ย เอาว่ะเขาตายสี่ว่ะ โอเคเอาป้องกลางเลย มาตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาของยอนเลยเพื่อนๆคือถ้าได้ฟอร์เขตเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่า เล่นง่ายมากๆแล้วนะครับผม โอเคมาโอ้ดึงโอ้โหต้องยกให้นิวจริงๆ แก๊กนี่เอาเรื่องว่ะ มาผมจะได้มูลานะ อ้าวโดน อ๋อโชคดีเพื่อน โชคดีโอ้แก๊กเอ้ย แต่ถือว่าเขาบังกระสุนให้เราด้วยเมื่อกี้เอาจริงถ้าผมแบบว่า ไม่มีแก๊กอยู่เมื่อกี้ผมก็โดนอันติลาวิวนะแล้วผมก็น่าจะตายแทนนะครับผม โอเคดันล่างครับดันล่างมา เช็คยากครับ เอาอุ้ยฟอร์เรนตายวะ เฮ้ยได้ป้อมล่างนะแบบนี้นะครับป้อมฟรีเลยนะอย่างเงี้ย โอเมนอยู่บน โอเคได้ป้อมล่างมาไปตีคองครับ คือตอนนี้เนี่ยผมว่า เราก็ยิงแรงมากๆอยู่ ปล่อยบนนะ ผมปล่อยบนนะครับผม เพราะว่าปล่อยบนปุ๊บเนี่ยจะได้ทั้งไอ้นี่ด้วยโอ้ยกระสุนได้ทั้งมังกรนะครับเป็นการโซมังกรมาในตัวนะ โอเคเราไปเคลียร์บนครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะปล่อยมังกร ยิงนกหน่อยไม่มีนกให้ยิงละ เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะโดนล็อกโอ้ยซาต้า เรามาแล้วลูดติดปอนเขตไปโอ้แก๊กดูดโอ้โหสวยหรือหลุดเอานี่กดเราล็อกขาท่าหนึ่งเรียบร้อยครับผมยิงฟรีอีสปอร์ต อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวโอเมนจะตายนี่ ยิงแบบมุมมืด <laughs> เอาเรื่องเว้ย มา นี่ไงยิง โอเค มันถึงเวลาของยอนไงตอนนี้ ลูดป้อมสดๆคีปดันเข้ามา โอเคสวยครับ ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างเอาตรงอ่ะต้นเกมนี่เราก็เล่นยากอยู่เพราะว่า เราไม่มีของนะครับแต่พอ late game ยอนมันก็ได้อยู่นะครับผมช่วงนี้เนี่ยยอนเอามาใน Pro League ก็ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วคือฝั่งตรงข้ามมันเป็น comp ที่แบบ ไม่ใช่ฮีโร่ล้วงด้วยนะครับมันเลยทำให้ late game ยอนยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่นะครับผม ยิงไป 30% นะ MVP ด้วยนะครับ เอาว่ะเฟยว่าตัวจริงเปล่าวะ ผมคิดผมว่าน่าจะตัวจริงนะเพราะว่าดาวเราเยอะอยู่ วีล่าอันดับ2ของประเทศ First One หัวหน้ากิล First One อ้าวตัวจริงเหรอเปลี่ยนชื่อเหรอเนี่ย อ๋อโอเคครับผม First One ตัวจริง อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่เรายิงไป damage เยอะอยู่นะยังไงก็โอ้แต่ First One เขาก็ยิงไป 40% อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ